เว้ย
ชิมดูชิมดู พ่อใหญ่ลองชิมให้ เอฟ ซี ดูหน่อยว่าเห็ดที่ยังไม่ได้ตำรสชาติเป็นยังไง
อืม
อาอาจจะ
หอมนะ
อาจจะไม่นัวนะเพราะว่า เพราะว่าหลังบ้านล้างเกลือออกมันตกขี้เถ้าไว้แซ่บบ่
นัวอยู่นัวอยู่อืม
นัวบ่
เอออร่อยเลย
อร่อย สวัสดีนะคะ ตอนนี้ตอนที่หลังบ้านกำลังแอบถ่ายพ่อใหญ่อยู่เนี่ยเป็นเวลาประมาณบ่ายนะคะ ไม่รู้พ่อใหญ่จะทำไม่รู้พ่อใหญ่จะทำอะไรเนี่ย
แอบถ่ายอะไรหันหน้าหากันอยู่นี่ วันนี้โดนเขาแกล้งนะปกติไม่ได้มาทำอาหารช่วยกันหรอกครับ แต่ว่าเขาบอกว่าให้ปิ้งเห็ดให้ให้ก่อน เพราะว่า ปัญหาว่าคือผม ไม่ค่อยได้ทำคลิปตอนนี้เขาบอกว่าขี้เกียจมากเลยว่า
พ่อใหญ่ว่างเกินไปนะคะพี่พี่
ใช้ให้
เอฟ ซี
ใช้ให้ปิ้งเห็ดนะครับ ก็เลยเออ
เอฟ พี่พี่ เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าพ่อใหญ่ทำได้ไหมพ่อใหญ่ทำได้นะคะ
เขาก็บอกว่าไอ เขาทำไม่เป็นทำท่ากันแบบนี้ <laughs> ก็เลยทำก่อไฟให้ดูเอ้าไฟจะดับแล้วเนี่ย
<laughs> พ่อใหญ่ใช้อะไรจุดเตาเนี่ยให้ เอฟ ซี ดูหน่อยสิ
อ๋อเม็ดปาล์มครับ
นี่โชว์ให้พี่ เอฟ ซี ดูหน่อย
นี่เม็ดปาล์มแบบนี้นะ
จุดใส่ไปอีกพ่อใหญ่จุดใส่ไปอีก
ไม่ไม่ใส่อันเดียวพอ
เอาของเรามีเยอะเนาะเราใส่เป็นสามสิบอันสี่สิบอันนั่นแหละ
มีเยอะอยู่ เราเอาให้มันเอาไม้นี่ เกลือมาอีไว้
พี่พี เอฟ ซี คะจะอาจจะมีบางคนที่จะรอเป็นกำลังใจพ่อใหญ่หลายๆพี่บอกมาว่าจะรอดูคลิปพ่อใหญ่เก็บเห็ดสรุปแล้ว
สรุปแล้วคือ
ดูดูแล้วดูไม่ได้เลยนะคะ
คือเลิกละ
คือ กล้องเวียนมากเลย
เลิกเก็บเห็ดก็คือ เดี๋ยวนี้นี่ที่ถูกทำโทษมาปิ้งเห็ดเนี่ยเพราะว่าเราตกลงกันแล้วว่าคลิปเห็ดของหลังบ้านนี่ทนาย ก็จะไปขอมีส่วนแบ่งด้วย
เราจะเราจะเราเราจะปันผลกันนะคะ
เราก็เลยว่าแล้วให้เรายุบช่องไปเลยช่องเห็ดนะครับ
<laughs>
ก็เลยว่าเอ้างั้นก็
พ่อใหญ่ให้มันไฟติดบึ้บๆขึ้นมาก่อนใส่ไปให้หมดก่อนใส่ไปให้หมดก่อนไม้นี่
ไม่ไม่เราเราเราจะปิ้งเยอะไหมเราจะใส่ถ่านเยอะไหม
ปิ้งเยอะปิ้งเยอะ เอาไม้ใส่ไปก่อนบอก
ก็ใส่ไปแล้วไง
นี่ใส่ไปอีกใส่ไปอีก
พอแล้ว
ก่อไฟเป็นหรือเปล่า
เดี๋ยวจะทำ โอ้ยค่อยก่อมาแต่ค่อยอยู่ปหนึ่งนู่น
โอ้ยขี้โมอีกแล้วขี้โมอีกแล้ว
ตอนนี้นี่ค่อยอยู่ปห้าแล้วนี่
ขี้โมจริงๆเอ๊ะพี
ไม่ก็แต่ก่อนก็
พีเอฟซี
นึ่งข้าวให้พ่อแม่กินอยู่ตั้งแต่เด็กๆเลย
อืมจริงเหรอ
อ่า
สุกหรือเปล่านึ่งข้าว
สุกสิ
อ๋อสุกด้วย
ถ่านนี้มันลุกไฟลุกนิดนึงอยู่แต่เวลาเราช่วงที่เรา
ถ้า ถ่านประมาณนี้คือถ่านประมาณไหน
เออคือคือไฟนะครับประมาณนี้แต่ส่วนตอนนี้นี่เราจะปิ้งพวกหอมกับกระเทียมนะครับ เชฟญี่ปุ่นนี่ก็จะไม่รู้เรื่องหรอกครับนี่ นี่คือพริกที่เราปลูกในสวนเราเองนะ แล้วก็เก็บมาเราต้องเผาพริกไปด้วยนะครับ
เขาบอกว่าคนสวยปลูกพริกเนี่ยพริกจะไม่ค่อยเผ็ด
แล้วจริงเหรอโอ้
จ้ะใช่พริกหลังบ้านมันไม่ค่อยเผ็ด
พริกพวกนี้เผ็ดโคตรเผ็ดเลยนี่
<laughs>
<laughs> แต่หลังบ้านเป็นคนปลูกครับมัน <laughs> ตัวกลับกันได้เลย นะครับ
อันนี้ที่เอามาปิ้งใส่ไฟเนี่ยทำเองหรือมีใครทำให้
ไอตัวตัวเสียบเนี่ยเหรอ
ใช่
ก็หลังบ้านทำให้ไง
<laughs>
<laughs> ฉันเสียบเองไม่ไม่เป็น
ไอไอที่งามๆนี่ไม่ใช่พ่อใหญ่ทำนะ พี พี เอฟ ซี หลังบ้านทำให้แล้วนะคะนั่น
แต่เรารับหน้าที่ปิ้งเฉยๆเราสาธิตการปิ้งนะครับเพราะว่า
วันนี้เขา
เราเป็นพ่อครัวหัวป่าเอ้ยพ่อพ่อครัวเลยนะเขาเรียกว่า
วันนี้พ่อครัว พ่อครัวเชฟญี่ปุ่น
เชฟญี่ปุ่นนะครับ
ไม่ใช่ เห็ดตะไคร้นี่หลังบ้านล้างเสร็จแล้ว
แต่ใครมีทั้งสีแดงสีเขียวเลยนี่
โรยเกลือเล็กน้อยแล้วนะคะ
นี่สีเขียวนะครับนี่ สีเขียวนี่ก็มาจากเอ่ออะไรนะ
เครื่องใน
จากเครื่องในนะครับสีแดงนี่เอามาจากที่ไหน
บ้านหาด
บ้านหาดบ้านหาด
เราเราเสือโกก
เราเสือโก้งนะครับ
เห็ดสองอำเภอนะคะ เอฟซีจ๋า
เห็ดสองอำเภอวิ่งไป เอ่อ นี่เครื่องในนี่วิ่งไปหกสิบกิโลนะครับ <laughs> ไปกับร้อยยี่สิบนะครับ แต่แต่บ้านหาดประมาณ วิ่งไปจากนี่ประมาณสามสิบกิโลนะครับ ไปกับหกสิบ
เราเราปลูกไว้แล้วก็เก็บมาแค่พอใช้นะคะ พี พี เอฟ ซี พริก <laughs> มันนอกมันเอก
เอาพริกเราเยอะอยู่นะ ต้องต้องไหม้ขนาดไหนเนี่ย
ไหน ให้ไหม้ไปเลยนะ หอมให้เปลือกข้างนอกไหม้ไปเลย
โอเค ตอนนี้นี่ ถ้าหอมยังไม่ไหม้คนจะไหม้ก่อนนะครับเพราะว่ามันร้อน
เชฟญี่ปุ่นจะหน้าดำแล้ว
น่ารับรองเลยดำปี
ถ้าถ้าพริกสุกก่อนก็ออกมาแล้วก็พ่อใหญ่ก็เอาเห็ดไปวางได้เลยนะ
สุกนี่คืออะไร
ไม่นั่นแหละ
ดำปีนี่บ่
ดำปีแหละกลับหลังหันมันมาดูสิอ่าโอเคโอเคใช้ได้ละใช้ได้ละ
ใช้ได้ เสร็จแล้ว
มา
อันนี้
เออพ่อใหญ่เห็ดกอไป เห็ดกอเห็ดกอ
ไอ้ตัวเล็กก่อน
อ่าตัวเล็กแล้วแต่แล้วแต่
เพราะว่าพื้นที่เรายังน้อยอยู่
การโรยเกลือมันจะทำให้
เราโรยเกลือแล้วใช่ไหมนี่
ใช่ใช่คือมันแห้งเร็วนะคะ
นี่ วันนี้เรามาเป็นลูกน้องเขาทำนะตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเราเป็นลูกพี่เขา
มันจะขับน้ำออกมา
เพราะว่าเราเป็นเชฟต้นแบบเลย
อันนี้คือครัวบ้านทุ่งนะคะ
นี่ครัวบ้านทุ่งนี่ต้องมาเป็นลูกน้องเขาทำนะครับเพราะว่าผมเองทำไม่เป็นนะ กินเป็นอย่างเดียว
หอมพริกมากเลยค่ะ หอมพริกเผา ทำไมพ่อใช้พ่อใหญ่ไม่ใช้นี่คีบอะคะทำไมพ่อใหญ่ต้องเอามือหยิบ
อ๋อนี่เหรอ อันนี้คีบ
จ้า
แล้วคีบตัวไหน
คีบ
ตัวหอมนี่พอยัง
ใช่ ถ้ามันพอแล้วก็ออกมา น้ำมันหยดออกมันเหี่ยวหรือยัง มันสุกหรือยัง
เดี๋ยวเอาข้างๆก่อน อืมตรงกลางนะครับ เห็ดนี่เราจะปิ้งนานแค่ไหนเนี่ย
ก็จนน้ำมันหยดออกมามันแห้งอะไรมันสุกใช่ใช่
เห็ดนะ อ๋อพริกไหม
ใช่ใช่
อ๋อต้องทำอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ดูหน้าเห็ดก่อนพ่อใหญ่หน้าเห็ดมันสุกหรือยังอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปอีกเพราะว่ามันสุกครั้งเดียวมันจะเปื่อยไง
มันทำทีเดียวพ่อใหญ่กลับบ่อยๆเห็ดหลุดหมดขาดหมดใช่จับบ่อยๆมันจะเหลือแต่ขา
เหรออืม เอาลองลองดูสามอันก่อนสามอันนี่มันจะมันจะหลุดไหม
ให้หน้าเห็ดมันหลุดก่อนให้หน้าเห็ดมันแห้งก่อน
เพราะเรา เพราะเราชอบทดลองอะนะ
เดี๋ยวจับย่างไฟเลยนี่
<laughs> ไปไปที่ญี่ปุ่นมานี่อย่าลืมนี่เชฟเมืองนอกด้วยนี่มาเถียงฉันทำไม
พูด โอ้ย สิได้กินบ่น้อตามเห็ดไข่นี่
<laughs> น่าจะอยู่นะครับเดี๋ยวดูดูก่อนดูก่อน ไอ้ตัวใหญ่ๆนี่
ปิ้งทีหลัง
เราค่อยปิ้งทีหลังเนาะ
ทำไม่สุกถ้าเมาเห็ดขึ้นมาอย่ามาโทษหลังบ้านเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้สุกเต็มที่เลยไอ้หอมนี่กระเทียมนี่ออกได้อะ เว้ย ออกแล้วนะครับ
เชฟญี่ปุ่นอะไรมันสุกหรือยังมันยังไม่สุกเลยพ่อใหญ่แกนปันหัวพี่หลอกเอาไปใส่ใหม่เอ้า
เดี๋ยว เออมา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 ใหม่
ให้มันนุ่มๆก่อนดิแข็งโป๊กยังกับหัวพี่หัวพี่หลอกเลยเออ
อ๋อต้องนุ่มด้วยเหรอ โอ้ยตั้งแต่ไปอยู่ญี่ปุ่นนี่ทามาโกยาเกะของฉันนี่อย่างเดียวเลย ไปอยู่ญี่ปุ่นสองปีทำอาหารเป็นห้าอย่าง อย่างที่สุดยอดที่สุดคือ ทอดไข่นะครับโอ้ย ถ้าปิ้งสุกมันจะเหี่ยวใช่ไหม
ใช่เหลือนิดเดียว
เหรอ
ใช่ กลับเออเห็ดกอก็กลับ
โอ้ยอันนี้
เห็ดกอหรือเห็ดตะไคร้อันนั้น
ทีนี้
ข้าวข้าวก่อนมันมีเยอะไงพ่อใหญ่ ที่เราไปเก็บมาข้าวก่อนที่อาทิตย์ที่แล้วที่เราไปเก็บมาเห็ดตะไคร้เยอะๆหลังบ้านปิ้งหมดเลยทีเดียว
เออ อ๋อ ปาโท
ตำอ่ะเป็นนิดเดียวแต่ว่ากินเล่นเอา <laughs>
เอาปิ้งกินเหรอ
ปิ้งกินนั่งกินอยู่ตรงนี้แหละ
อร่อยไหม
อร่อยสิ
อ๋อเราอาจจะได้เข้าครัวตลอดนะครับเพราะว่า
กินเล่น
มีการขโมยกินก่อนเราด้วย
ๆ <laughs> พ่อใหญ่เห็นดอกน้อยๆนี่ไหมไปใส่ด้วยสิวัยรุ่น
เอาไว้รุ่นนะ มันจะประตูหูบ่หนักกว่าครับ
อ๋อเอานอนตะแคงนี่ไม่เอาทิ่มบ่อยกยกไม่เหล็กขึ้นยกเหล็กขึ้นยกเหล็กขึ้นแล้วมือคีบเอา
เว้ย เดี๋ยวนะเอาเหล็กเอาเหล็กตัวนี้ เดี๋ยวมันใกล้เกิน ว้าวเดี๋ยวนะครับ น้องเขาตัวเล็กเกินนะครับมันหลุดทีเล็กนี่ถอยมาก่อนนะ เพราะมันจะไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย นี่ใหญ่มากอุ้ย
เอาดอกนี้ก่อนสิ
ใหญ่เกินเนาะเอาดอกนี้ก่อน เอาเอาเสร็จหรือยังแค่นี้เอาไหม
อ่าเอาใส่นี่
เราต้องปิ้งให้หมดน้ำเลยหรือว่ายังพอมีน้ำอยู่ก็ได้
ยังบ่มีน้ำอยู่ก็ได้ขอให้
ขอให้เหี่ยว
ขอ ขอให้สุกเสมอพ่อใหญ่เอาอย่างนี้ละกันสุกให้ทั่วทั่วใช่
อ๋อให้มันสุกใช่ไหม ถ้าไม่สุกมันจะเป็นไร
ก็ป้องกันไว้กลัวมันจะเมาไง
อ๋อกลัวเมาเห็ดนะครับ
ใช่
เราทำให้สุกก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเห็ดไม่สุก เราอาจตายได้
ก็แกงก็เหมือนกันอ่ะพริกดอกนั้นหน่อยพ่อใหญ่แล้วริมริมใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ใช่ไหม แล้วทำไมมันเหี่ยวจัดนะ
เออมันเป็นอย่างนั้นแล้วพ่อใหญ่
เนี่ย มันแห้งหมดแล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้คือหม้อเก็บถ่านนะพี่พี เอฟ ซี เวลาถ่านที่เราใช้ไม่หมดแล้วก็ลงหม้อแล้วก็ปิดไว้นะคะ ส่วนมากพี่พี เอฟ ซี เราก็จะรู้อยู่หรอกเนาะ
ถ้าสมัยสมัยที่ สี่ห้าปีสามสี่สามปีก่อนสี่ปีก่อนเนี่ย
เราไม่ใช้แก๊สเนาะ
โอ้ยหล่นอีกแล้วเห็ดตัวนั้นคงใช้ไม่ได้แล้วล่ะ
เอาขึ้นมาพ่อใหญ่เห็ดน่ารักค่อย
เอา ตกบ่อยนะครับ เราเลยใช้วิธีเสียบไว้นะครับกันตกละ
นั่นแหละถ้าเราได้ดอกวัยรุ่นมาเยอะๆ
อ๋อถ้าดอกเล็กๆนี่เราจะเสียบเป็นแถวเป็นไม้ใช่ไหมอ๋อ
จ้ะเสียบเป็นไม้เลยใช่ใช่
นึกว่าดอกเล็ก
คราวที่แล้วเนี่ย
ทำไม่ได้เนาะมันทำได้อยู่
หลังบ้านได้สองไม้ยาวๆเลย
อ๋อ
หลังบ้านกินหมดไปไม้ครึ่ง
อ๋อกิน
เหลือต่ำครึ่งไม้
กินได้เนาะนี่แห้งขนาดนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมเกือบได้เนาะ
ได้เกือบได้แล้ว
อ๋อเอาตัวนี้ฝั่งนี้หน่อย ตอนนี้นี่เชฟญี่ปุ่นกำลังศึกษากับ เอ่อเชฟ
เชฟลูกทุ่ง
ไอเชฟเขมรนะครับ
เชฟคนนี้
<laughs> ตัวดำนิดหนึ่ง
ดีอยู่เด้พอใหญ่ตัวดำนิดนึงอ่ะแสดงว่าขาวเยอะ
เอาเหรอเอา ตัวนี้ใช้ได้แล้วมั้งนี่
ทำไมเอาเปลี่ยนเป็นไม้ตัวนั้นคีบเหรอพ่อใหญ่
อ๋อ
เตรียมให้ก็ไม่เอา
โอ้
กลับอีกด้านหนึ่งก็ใช้ได้แล้วตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้แห้งมากแล้ว
เอาเอาเห็ดกอกลับได้แล้วนี่เออเออเออ
นี่เหรอ ว้าว รู้สึกว่า
ลงไปแค่ครั้งเดียวมันแห้งก็ใช้ได้แล้วตัวนี้
มันติด
เดียวหนึ่ง
กรรมวิธีมันต้องให้สุกหมดใช่ไหม
ใช่จ้ะทีนี้พ่อใหญ่ก็เอาเขี่ยเขี่ยไปรวมกองรวมกันด้านใดด้านหนึ่งเพราะว่าเราจะเอาดอกใหญ่เอาลง
แล้ว อ๋อ
เอาไปซ้อนๆใกล้กันก็ได้จ้ะเออเพราะว่าเขาเขา
เขาจะไม่มีเพื่อน
เขาคือเขาใกล้จะโอเคแล้วใช่พ่อใหญ่ก็เอาดอกนี้ลงไปเลย
อ๋อ ตอนนี้ศึกษาอย่างหนักนะครับ
เพราะว่าต่อไปจะทำกับข้าวกินเอง
ต่อไปอาจจะได้ทำกับข้าวกินเองนะครับ เพราะว่าบ่นว่าจะเป็นลาวบ่อยๆเขาเลย ถีบหัวส่งเลย
<laughs> ฝึกไว้ฝึกไว้
ฝึกไว้เผื่อไปไปที่ลาวเขาทำให้เรากินไม่ได้เราก็ทำกินเอง
อ่ะ พ่อใหญ่ชิมได้แล้วดอกเนี่ย
ก็เหรอ
จ้ะ
เฮ้ย
ชิมดูชิมดู พ่อใหญ่ลองชิมให้ เอฟ ซี ดูหน่อยว่าเห็ดที่ยังไม่ได้ตำรสชาติเป็นยังไง
อืม
อ่ะอาจจะ
หอมนะ
อาจจะไม่นัวนะเพราะว่า เพราะว่าหลังบ้านล้างเกลือออกมันตกขี้เถ้าไว้แซ่บบ่
นัวอยู่นัวอยู่อืม
นัวบ่
เอออร่อยเลย
อร่อย
อื เหมือนกิน เหมือนกินกับ กับไส้ไก่ไส้อะไรนะ อ๋อเหรอ
อ่ะเหมือนอาหารย่างอะไรสักอย่างรสชาติดีรสชาติดีนะคะ
อืมเหมือนอาหารย่างเหมือนไก่ย่างอืม
พี่พี เอฟ ซีรสชาติดี แต่ว่าระวังนิดนึง
อืม
พี่
โอ้หอมมากเลย
ท่านประธาน
ครับ
ท่านประธานอยากลองชิมไหม
โอ้ท่านประธานมานี่ เราจะพาท่านประธานไปหาเห็ดแล้วก็มาปิ้งอ่าใช่
แล้วก็มาปิ้งอันนี้เอาออกได้แล้วเนี่ยค่ะ
แต่ต้องไปหาเองเนาะให้ประธานไปหาเด้อ
แห้งมาก ใช่ใช่ท่านท่านท่านประธานต้องหาเอง ท่านประธานชอบสีของมัน
เหรอสีสวยมากเลย
สีสวยมาก เหลือนิดหน่อยนะคะ หลังว่าจะตำให้พ่อใหญ่กินกับมื้อเย็นนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะตำ กินกับข้าวเหนียวจิ้ม <laughs> จบ
จบเลยนะครับ
ไม่มีอะไรมากมายนะคะ
ถ้ายิ่ง
หาผักสด
ยิ่งตอนกระตังไม่มีนี่
อาจจะอร่อยเป็นพิเศษเลย
<laughs> จะอร่อยเป็นพิเศษ
เห็นอะไรก็อยากกิน เห็นอะไรก็อยากกิน นี่ก็เหมือนกัน
หอมมากเลย
หอมหอมเห็ดไอ้นี่ก็หอม
อืม เห็ดทีนี้ได้เห็ดตัวเล็กๆมาจะมาเสียบปิ้งกินดีกว่ามันอร่อยมากเลย
<laughs>
มันเหมือนกับกิน เอ่อไส้ไก่อะไรทำนองนั้นนะ
เครื่องในไก่
ข้างในไก่เนาะตึ๊บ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 อย่างนั้น
กุดกุดใช่ไหม
อืม
กรุบกรุบอยู่
กรุบกรุบอร่อยมากเลยแห้งก็มันแห้งอยู่หรอกแต่ว่าตัวมันสุกเป็นหลัก เพราะว่า เห็ดทุกชนิดมันอาจจะถ้าไม่สุกอาจจะเมาได้เนาะ
ปลาแดงใหญ่
ก็แดงใหญ่
จ้ะ
หอมเหมือนตะไคร้
ใช่
แล้วแล้วตัวอะไรที่เห็ดโพงน่ะคืออะไรเห็ดอยู่โพนๆอ๋อตะไคร้โพนหอมกว่าเพื่อนใช่ไหม
ตัวนั้นเอาออกมาได้ละ ตะไคร้โพน อืม หอมกว่าเพื่อนกลิ่นแรงแล้วก็ฉุนฉุนหนักแล้วก็จะแบบเนื้อแน่นเออคืนมากถ้าเป็นภาษาอีสาน
คืนมาก เออคืนมากกว่าคนอื่นเนาะ
พ่อใหญ่จะไป จะไปทำงานแล้วนะคะ
ขอตัวอาบน้ำ
อันนี้หลังบ้านจะตำแล้วนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ การตำหลังบ้านอาจจะต้องปิดเสียงนะคะ จะได้เป็นมีภาพที่น่าดู จะได้เสียงจะได้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดที่เราย่างเสร็จพริก หอมกระเทียมที่เราเผาแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำนะคะ อันนี้คือน้ำ ปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ น้ำมะนาว ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ตามชอบเลย เสร็จแล้วนะคะพี่พี เอฟ ซี จ๋า ตำเห็ดไข่ ฝีมือพ่อใหญ่ปิ้ง <laughs> อ่ามีอะไร พูดคุยเม้นใต้คลิปนะคะพอได้หายคิดถึงกันนะคะ พี่ พี เอฟ ซี จ๋า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้อ่าน้องเพนขอฝากถึงปลีนิดนึงจ้าคลิปที่แล้วนะคะ น้องเพนตอบป้าอยู่ สี่ครั้งแล้วเขาบอกว่าอะไรนะคะหมดเวลาเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์อะไรที่น้องเพนก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง กดตอบส่งก็ไม่ให้ส่งกดตอบส่งก็ไม่ส่งพ่อใหญ่ก็เลยว่าอ้าวออกมาก่อนแล้วค่อยเราค่อยกดตอบใหม่พอหลังพอหลังบ้านพอน้องเพนออกมานะคะ จะไปดูจะไปตอบป้าลีอีกครั้งหนึ่งคือหายไปแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าน้องเพนไม่ตอบนะคะป้าจ๋าถ้าถ้าดูคลิปน้องเพนอยู่ก็คือมันเกิดข้อผิดพลาดมันบอกว่า <laughs> หมดเวลาเชื่อมต่อ ก็ คิดถึงเสมอนะคะทุกพี่ๆทุกทุกท่านที่ให้กำลังใจน้องเพนขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้เสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า